กิน อื้อหือ อื้อหือ
สวัสดีครับ
ดีจ้า
พ้อกับบิ๊กหอยอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้สิมากินมาม่าให้เบิ่งพี่น้อง กับนางเอก มาม่าทะเลครับ เป็นมาม่าเกาหลี เครื่องแน่นๆ ครับ เบิ่งเครื่องครับ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง มากินกันบัดนี้ครับ ก่อนกินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เข้ามาเบิ่ง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้บิ๊กหอยคนบ้านๆ กับนางเอกเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้โห
โอ้โห เครื่องแน่นๆ พี่น้อง ทั้งกุ้งทั้งปลาหมึก พวนนะ
กิมจิพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ
หัวไชเท้าพี่น้อง
ลืมกินเลย
หัวไชเท้าดอง กุ้ง กุ้ง โอ้โห ปลาหมึก หมึก
สำหรับเกาหลี โอเค ปุ๊บ
บ่กล้า บ่กล้า มันสิสมัคร กิมจิพี่น้อง
สุ ฮ้อนฮ้อน
โอ้ยฮ้อนห่วยห่วย ไอออกห่วยห่วยพี่น้อง
อืม กิมจิพี่น้อง
มีปลาหมึกมีกุ้งมีหมูสับมีฮอทดอกพี่น้อง โอ้โห
อืม
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ มันคือเขาว่าเกาหลี เดี๋ยวมันเพิ่งใส่ตากันเด้อ
หมึกตำพี่น้อง
พี่น้อง โอ้โหแซ่บอีหลีพี่น้อง จะกินแบบ
บ่หลายคลิปนี่พี่น้องกินอย่างเดียว
เกาหลีอีกเด้อพี่น้อง สีใส่ตากับบ่ลูก อืม หูบไหม หูบบ่หูบอ่ะ สิหูบไปเบิ่งได้บ่น่ะ
โอ้โหเครื่องหลายขนาดเลย เครื่องเต็มหม้อพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่
ผักดอง โอ้ยกิมจิ อือหือ
โอ้ใส่บักพริกเข้าไปเผ็ดแห้ง เผ็ดบักพริกพี่น้อง
ตามด้วยซดน้ำพี่น้องต่อด้วยซดน้ำ โอ้บักพริกบ่เอาบ่เอาเผ็ด
ใส่ลูกโดดเข้าไปว่าหั่น
พี่น้องซดน้ำ
เผ็ดครับ เผ็ดแห้ง
สดมา
เผ็ดบ่ได้เผ็ด หมดแอดแลดพี่น้องเบิ่งเนี่ย มันจะหมอเปล่าๆ กับยังนิดหน่อยเส้นหมดเหลือแต่กับบัดเนี่ย
เหงื่อก็ออก
เอาสิล่าพี่ล่าน้องเมื่อก็น้องบัดนี้เนาะ บิ๊กหอยก็สิล่าพี่ล่าน้องไปก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ ไว้ถ้าเบิ่งกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามครับผม สำบายดีร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงจากบิ๊กหอยคนบ้านๆสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า